สวัสดีครับ สบายดีครับ
สบายดี ยอจง
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมบ่าวเอทีมงานบ้านนา สำหรับมื้อนี้ครับ ผมกะจะเปลี่ยนมุมมองให้กับน้องๆ อีกคือเก่านะครับ หลังจากที่พี่น้องเฮาก็ได้ตามติดเบิ่งวิถีการดำเนินชีวิตของน้องๆ นะครับ กะในเมื่อเฮาได้เที่ยวหลวงพระบางแล้ว เฮาต้องไปให้สุดพี่น้องครับ ที่นิยมของคนต่างชาติครับ มาเที่ยวหลวงพระบาง เป็นที่นิยมมากที่สุดนั่นก็คือการล่องแพหรือว่าล่องเรือนั่นเองนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับ บ่าวเอได้เลือกใช้ที่แพกิพรเวอร์ไวด์นะครับ เฮาเลือกที่จะใช้บริการ มื้อนี้บ่าวเอสิพาน้องๆ ครับ ไปเที่ยวชมเบิ่งบรรยากาศสองฝั่งแม่น้ำโขง ไป เดี๋ยวบ่าวเอสิพาพี่น้องไปครับ เป็นจั่งใดครับ สิได้ปรับเปลี่ยนมุมมองเจ้าของ
รู้สึกดีใจ
<laughs>
แล้วก็เฮือนแพของเขานี่ก็หรู แล้วก็
เหลียวเบิ่งเทิงๆ ก็รู้สึกว่าหรูแล้วเนาะ
แม่น
อันนี้จะเป็นเฮือนแพของกิพรเวอร์ไวด์พี่น้องครับ ผู้ใดที่อยากสิมาเที่ยวในนามของคือจั่งบ่าวเอเนี่ย พี่น้องก็สามารถติดต่อได้ เดี๋ยวบ่าวเอเอานามบัตรเจ้าของแพให้ ไป
ไป Let's go. มาเด้อทุกคน ตามอันนี้มาเลยเด้อ เฮาก็จะไปขึ้นเฮือแพกิพรเวอร์ไวด์ เข้ามาเลย อุ๊ย สบายดี เข้ามาเลย <laughs> ได้บทเกิดบ่
โอเค ปะนี้
โอเค
สบายดีสาวๆ คนงามทั้งหมด มา
โดย สบายดี
Welcome Welcome เอาเกิบไว้ในลูก โอเค
สวัสดีครับ
สบายดี สบายดีน้องๆ เบิดซุคน อ้ายชื่ออ้ายกิพรเนาะ เป็นเจ้าของบริษัทท่องเที่ยวเวอร์ไวด์ และปัจจุบันนี้อ้ายมีกิจการใหม่คือการล่องเฮือชมพระอาทิตย์ตกดิน พวกน้องปัจจุบันนี้อยู่กับ Indigo by Worldwide อ้ายจะใส่ชื่อคอนเซปต์ตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายดำนินเบิด เพราะว่าอ้ายเป็นคนฮักเกี่ยวกับธรรมชาติ อยากส่งเสริม เขาฮ้องว่าสินค้าของประชาชน แล้วก็อยากใช้ทุกอย่างเป็น local products หมดเลย อยากให้ทุกคนมีอาชีพ แล้วก็อยากให้เวลาแขกมาบ้านเฮาเลยรู้สึกว่า โอ้ มาฮอดหลวงพระบางแล้วมันต้องได้กลิ่นอายแบบ local แบบนี้เนาะ คนมาก็จะมี ในเฮือของเฮาก็จะเสิร์ฟมีทั้งอาหาร เครื่องดื่ม สแน็คเนาะ ต่างๆ เวลาเฮาจะ ส่วนหลายเฮาจะเน้นเป็นมีสาม เขาฮ้องว่าสามครั้งต่อมื้อเนาะ แล้วก็จะมีตอนเช้าเป็น sunrise แล้วก็จะมีตอนสวยเป็น lunch แล้วก็ตอนแลงเป็น sunset cruise dinner เนาะ อันนี้แม่นของคอนเซปต์ของพวกเฮา แม่นว่าถ้าคนมาหลวงพระบางแล้ว ຕ້ອງມາທີ່ນີ້ ແລະ ຄືພາດບໍ່ໄດ້ເລີຍເນາະ. ໂດຍ ເພາະວ່າໃນຕອນແລງຖ້າມື້ເປັນກຸ່ມໃຫຍ່ ພວກອ້າຍກໍຈະມີການສະແດງ ເປັນເຮັດຫຼິ້ນໄວໂອລິນ ແລ້ວກໍດິນເນີ ຈິບວາຍຫຍັງກັນໄປປະມານນີ້. ໂດຍ ໃນສຳລັບຂອງອິນດິໂກນີ້ເນາະ ກໍຝາກໄວ້ພີ່ນ້ອງອັນທາງເພື່ອນບ້ານເນາະ ສປປ ຂອງລາຊະອານາຈັກໄທ ຜູ້ໃດທີ່ມາຮອດຫຼວງພະບາງແລ້ວ ສາມາດມາອຸດໜູນ ແລະກໍມາລ່ອງເຮືອ ຈິບວາຍ ຊົມພະອາທິດຕົກດິນກັບພວກເຮົາໄດ້ ໂດຍ ຄືອິນດິໂກເວີວາຍ.
ครับ มื้อนี้ครับ โดย ก็ถือว่าเป็นการได้ ผมกะน้องๆ เกิดอยู่หลวงพระบางแท้ๆ ครับ ได้ตั้งแต่แนมเนาะ เนื่องด้วยเป็นคนบ้านนอกอ้าย คนบ้านนอก กำลังหรือว่าทุนทรัพย์ในการจะมาเที่ยวมาแบบเนี้ยบ่มี แต่ผมเองเป็นตัวแทนของคนไทย
ໂດຍ
จะได้เปลี่ยนมุมมองให้กับน้องๆ สักครั้งหนึ่งในชีวิต
ໂອ້ຍ
ครั้งแรกเลย อันนี้คือครั้งแรกของน้องเลยเด้ครับ
ແມ່ນບໍ່?
แม่นครับ
อ๋อ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณอ้ายพร้อมที่ยินดีต้อนรับพวกเฮาได้มา
ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກຄົນ
เรือหรูๆ แบบนี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวจั่งใดจั่งสิไปถามความรู้สึกของน้องๆ แต่ละคน
ໄດ້ ໄດ້
เนาะ
ຈິງໆ ອັນນ່າ ເຮົາບອກວ່າອັນນີ້ມັນເປັນຫຼູ ແຕ່ວ່າເບິ່ງລາຄາມັນບໍ່ໄດ້ແພງເລີຍ.
ครับ
ລາຄາມັນຈັບຕ້ອງໄດ້.
ครับ
ລາຄາມັນຍັງບໍ່ຮອດ 1000 ບາດຕໍ່ຄົນຊ້ຳ.
ครับผม
ແມ່ນ ພຽງແຕ່ຄົນໜຶ່ງປະມານຢູ່ທີ່ 800 ບາດ.
800 บาท จักชั่วโมงครับผมเนี่ย
2 ຊົ່ວໂມງ.
2 ชั่วโมง โอ้
ລວມອາຫານ ແລະ
ตัวนี้จนค่ำ ตัวนี้
ແມ່ນ
ทุกอย่างฟรี
ທຸກຢ່າງຟຣີໃຫ້ຢູ່ໃນນີ້. ເພາະສະນັ້ນຄືມັນ ເຂົາຮ້ອງວ່າຫຍັງ ມັນຄຸ້ມຄ່າ.
คุ้มค่าเนาะ
ໃນການທີ່ເຮົາມາໄດ້ຫຼວງພະບາງແລ້ວ ເຮົາຢາກລ່ອງເຮືອຊົມພະອາທິດຕົກດິນ ເຮືອມັນມີຫຼາຍ
ครับ
ແຕ່ວ່າເຮົາຈະເຮັດໃຫ້ຄວາມແຕກຕ່າງວ່າທຸກຄົນມາແລ້ວມັນຕ້ອງທັດໃຫ້ໄດ້ວ່າ ເຂົາວ່າມາສະໂລໄລຫຼວງພະບາງຕ້ອງມາລ່ອງເຮືອ.
ครับ โดย แม่น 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 ผมก็เว้าตั้งแต่ก่อนสิย่างมาครับพี่น้องครับ ว่าเที่ยวทุกหม่องทุกที่แล้ว แต่ที่ขาดบ่ได้ครับ ต้องมาล่องเฮือครับ
ເຈົ້າ.
โชคดีหลายที่ได้มาเฮือของอ้ายเนาะ ปะ โดย เดี๋ยวสิพาน้องๆ ไปนั่ง
ຊົມເຮືອເນາະ.
ຊົມເຮືອ
ຕາມສະບາຍເດີ ອັນນ້ອງໆ ມາ ອ້າຍມາພາມານັ່ງພີ້ເນາະ.
ไป ไป
ສາວໆ ໂອເຄ ນັ່ງ ມີສີ່ທ່ານເນາະ ນັ່ງນີ້ ນັ່ງນີ້ໄດ້ໝົດເລີຍ.
โดย ขอบคุณครับ
ໂດຍ ທີມເຮົາມີຈັກຄົນວະ? ມີຫ້າເນາະ. ເອົານີ້ຊະເນາະ ເອົານີ້ດຽວ ແລ້ວກະດຽວຊິໃຫ້ອັນເອົາຕັ່ງມາໃສ່ອັນນີ້ອີກ ສາມາດນັ່ງເປັນຖ່າຍຮູບຄູ່ຫຍັງໄດ້ເນາະ. ໂດຍ ເຊີນເລີຍນ້ອງໆ ເຊີນເລີຍ.
ມື້ນີ້ອັນນີ້ກໍດີໃຈຫຼາຍທີ່ໄດ້ມາຂີ່ເຮືອແພອາກີພອນເວີໄວຂອງເຂົາເຈົ້ານີ້ ຄືວ່າຫຼູຫຼາຍ ຄືວ່າເຄີຍມາຄັ້ງແລກໃນຊີວິດເລີຍ ເພາະວ່າຄົນແບບນ້ອງຢູ່ບົນດອຍ ຢູ່ບ້ານນອກ ເຮົາຈະບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ມາ ເພາະວ່າງົບມັນໄມ່ທຳມະດາເລີຍ <laughs> ເຮົາກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ມາ. ຄັ້ງນີ້ຖືວ່າອ້າຍເອພາມາແລ້ວຈັ່ງໄດ້ມາ ມາຄັ້ງແລກໃນຊີວິດເລີຍ. ໂດຍ ແລ້ວອັນ
ມີຄວາມຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດທີ່ໄດ້ມາເຖິງເຫັນບັນຍາກາດເຫຼົ່ານີ້ ແລ້ວກະເຫັນສອງຝັ່ງຂອງແມ່ນ້ຳໂຂງ ເຫັນຕາເວັນຊິຕົກດິນ ມີຄວາມຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດຄັບ?
ມີຄວາມຮູ້ສຶກສົດຊື່ນ ແລະ ມີຄວາມຮູ້ສຶກແບບ <laughs> ຄືເວົ້າບໍ່ອອກເລີຍ ຮູ້ສຶກດີໃຈ ດີໃຈ ດີໃຈຫຼາຍ ເພາະວ່າບໍ່ເຄີຍຄິດວ່າຈະມີເຮືອນແພທີ່ຫຼູຂະໜາດນີ້ມາກ່ອນ ເພາະວ່າຕອນເຖິງຊິເຂົ້າມາຢູ່ໃນເມືອງແລ້ວກໍແຕ່ວ່າບໍ່ເຄີຍຮູ້ວ່າຈະມີເຮືອນແພຈະຫຼູຂະໜາດນີ້. ແລ້ວມາຄັ້ງແລກກໍຮູ້ສຶກວ່າດີໃຈຫຼາຍທີ່ໄດ້ມາ ຖ້າບໍ່ມີອ້າຍເອນີ້ຄືຊິບໍ່ໄດ້ມາເລີຍ. ແບບມີຄວາມຮູ້ສຶກຈາກໃຈເລີຍ.
ຢ່າງທີ່ອ້າຍບອກຄັບວ່າຢາກປ່ຽນມຸມມອງໃຫ້ກັບນ້ອງໆເນາະ. ໂດຍ ຢ່າງທີ່ອ້າຍບອກຄັບ ກະຢາກໃຫ້ນ້ອງໆໄດ້ມາເປີດໂລກະທັດທີ່ມັນກວ້າງຂຶ້ນ ໄດ້ມາສຶກສາຮຽນຮູ້ເບິ່ງວິທີການດຳເນີນຊີວິດອີກມຸມໜຶ່ງຂອງໂລກເນາະ. ດຽວຈະຖາມນ້ອງໄອກ່ອນ.
ໂດຍ.
ສຳລັບນ້ອງໄອກໍມີຄວາມຮູ້ສຶກດີໃຈ ຕື່ນເຕັ້ນ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ມາລ່ອງເຮືອແບບຫຼູໆ ຄັ້ງແລກທີ່ມານຳອ້າຍເອເນາະ. ກໍບໍ່ຮູ້ຊິເວົ້າອະ ຄວາມຮູ້ສຶກນີ້ຄື
ແຄ່ເຫັນບັນຍາກາດກໍມີຄວາມສຸກ.
ແມ່ນ ເຄີຍເຫັນ ແຕ່ບໍ່ເຄີຍມານັ່ງຢູ່ນີ້ ແລ້ວກໍລ່ອງເຮືອໄປ ແບບຢູ່ຫຼວງພະບາງ ແຕ່ກໍເຫັນຢູ່ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ລ່ອງແບບນີ້ເນາະ.
ຄັບ.
ຄັ້ງແລກທີ່ມານຳອ້າຍເອ.
ຄັບ ດຽວໃຫ້ນ້ອງໆທ່ຽວໃຫ້ມີຄວາມສຸກເດີ.
ໂດຍ.
ເຊຊີ ຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດລູກ?
Zoo siab hais tias hnub no nws kuj zoo siab tias hnub no yog ib hnub zoo yom. Thawj zaug hauv lub neej xwb tau tuaj caij nkoj li no. Kuj xav tsis txog hais tias yuav tau caij thiab, kuj tsaug tias vim muaj Aib Es thiaj li muaj hnub no thiab thiaj tau caij. Zoo nkauj thiab mloog tau tias zoo siab heev. Kuj ua tsaug Aib Es thiab.
Hnub no kuv tau tuaj caij nkauj ua si yom, ces thawj zaug yog kuv lub neej tsis tau tuaj dua li. ອາກາດ kuj zoo nkauj, tej huab cua no kuj zoo nkauj, txias tau laj siab kawg li. ແລ້ວກໍ ມື້ນີ້ໄດ້ມາລ່ອງເຮືອບໍ ແລ້ວກໍອາກາດດີມາກ สวยมากเลย ครั้งแรกในชีวิต ບໍ່ເຄີຍເລີຍ.
เห็นบรรยากาศแล้วรู้สึกจั่งใดครับตอนนี้
รู้สึกดีใจมาก แล้วก็สวยมากเลย
ก็ถือว่าได้เปลี่ยนมุมมองให้กับน้องๆ เนาะ อ่ะ มื้อนี้เฮาชนแก้วแด่ความฮักแพงมา ขอให้ฮักแพงกันโดนๆ เด้อ มา มา ฮักแพงกัน ฮักแพงกัน นี่ครับ หลังจากที่ได้ฟังความของรู้สึกจากน้องๆ ทั้งสี่ท่านนะครับ ตัวผมเองครับก็ดีใจหลายที่ได้เป็นบุคคลที่ได้นำพาน้องๆ มาสัมผัสภาพบรรยากาศแบบนี้ ผมตะลึงกับคำเว้าแบบว่า เคยเห็นตั้งแต่บ่มีโอกาสได้แวะลงมา ก็เนื่องด้วยอยู่คนบ้านนอกนะครับ อยู่เทิงภูดอย แล้วบ่มีโอกาสที่จะมาแบบนี้ หรือว่าทุนทรัพย์นะครับ ที่จะได้มาเยี่ยมชมหม่องนี้ แต่ก่อนอื่นผมต้องบอกครับว่า เรือแพเรือนนี้นะครับ กะถึงแม้ว่าจะมีหน้าตาที่หรูหรานะครับ แต่ราคาเป็นกันเองอย่างที่บอกนะครับ หลายหม่องหลายบ่อนนะครับ กะมีราคาที่สูงกว่านี้ แต่ผมบอกเลยว่าอันนี้ก็ถือว่าโอเค ดีใจหลายที่ได้มารู้จักฮักแพงกับอ้ายๆ เพิ่นนะครับเนาะ
เจ้าออกจากรถแล้วติ เออ ฮอดแล้ว เจ้ากำลังเข้าหาเจ้าอยู่นะ เจ้าบอก
นี่ครับบรรยากาศด้านในก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ครับเฮากะกำลังล่องเรืออยู่ที่แม่น้ำโขงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หลายคนครับเพิ่นเข้าใจว่าแม่น้ำโขงเนี่ยจะกั้นระหว่างประเทศไทยกับลาวนะครับ แต่อยู่ที่เขตของหลวงพระบางเนี่ย น้ำโขงจะกั้นระหว่างลาวกับลาวพี่น้อง ตอนนี้ฝั่งที่เฮาอยู่เนี่ยอยู่ที่เมืองหลวงพระบางแขวงหลวงพระบาง แล้วอีกฝั่งนั้นนะครับจะเป็นเมืองจอมเพชรแขวงหลวงพระบางมิฉะนั้นแล้วครับในสิ่งที่พี่น้องเฮาเข้าใจนะครับ บางคนเพิ่นก็เข้าใจถูกแต่บางคนเพิ่นก็ยังเข้าใจผิดอยู่ เพราะว่าเพิ่นคิดตั้งแต่ว่าน้ำโขงเนี่ยสองฝั่งแม่น้ำโขงจะเป็นฝั่งหนึ่งเป็นไทย ฝั่งหนึ่งเป็นลาวนะครับ บางช่วงบางตอนของน้ำโขงเนี่ยจะแวกเข้าประเทศลาวอีกพี่น้องครับ หม่องแผ่นดินไทยกับลาวติดกันก็ยังคงมีนะครับบ่ว่าสิเป็นจังหวัดเลยก็ยังเห็นได้ชัดเจนนะครับหม่อง แล้วก็จังหวัดอุบลราชธานีก็ยังมีนะครับ จังหวัดน่านอีกนะครับ อีกหลายหม่องหลายบ่อนเนาะพี่น้องเนาะที่มีแผ่นดินติดต่อกัน แล้วก็ยังมีน้ำเหืองนะครับ ที่ผมเคยได้ไปสัมผัสน้ำเหืองอยู่ที่ จังหวัดเลยจะเป็นสายน้ำเล็กๆนะครับ อยู่ด่านนาแห้วเนาะ ย่างบ่เกิน5-6ก้าวก็ข้ามไปได้แล้วนะครับมิฉะนั้นแล้วต้องทำความเข้าใจอีก เทื่อหนึ่งกับพี่น้องให้พี่น้องเราเข้าใจนำกัน ว่าน้ำโขงเนี่ยบ่ได้กั้นระหว่างไทยกับลาวเพียงแค่นั้น บางช่วงบางตอนก็คือตอนนี้นะกั้นระหว่างลาวกับลาวพี่น้องครับลาวกับลาว สบายดี สวัสดีครับ ผู้สาวชื่อหยังนี่
ตุ๊กตา
น้องตุ๊กตาเป็นคนแขวงไหน
โดย หลวงพระบาง
เป็นคนหลวงพระบางเลย
โดย
เฮ็ดเวียกอยู่นี่เนาะ
โดย
อยู่เฮือนแพ กีพรเวอร์ไวเอาในนามเจ้าของเป็น
กีพรเวิร์ดไวโอเค
ผู้ที่เสิร์ฟหรือว่าบริการอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวอ้ายสิให้โอกาส ในการเชิญชวนพี่น้องที่เพิ่นรับชมคลิปวิดีโอนี้นะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรืออยู่ต่างประเทศ ลองเชิญชวนเพิ่นมาเที่ยวเฮือนแพเราแหน่
เฮือนแพกีพรเวิร์ดไวยินดีต้อนรับเด้อพี่น้องฝั่งไทยหรือฝั่งลาวได้มาเยี่ยมมายามก็มาใช้บริการได้
อืม โอ้อยากฟังสำเนียงหลวงพระบางม่วนเนาะม่วนหู
โดย
อันนี้หลวงพระบางแท้บ่แม่นชนเผ่าติ
บ่แม่น
เป็นคนหลวงพระบางคนลาวลุ่ม
แม่นคนลาวเลย
ลาวหลวงพระบางแท้
โดย
อ๋อเอาในนามเป็นตัวแทนอีกเทื่อหนึ่งอีกเทื่อหนึ่ง
สบายดี
ให้โอกาสดึงดูดนักท่องเที่ยวเลยตอนนี้
สบายดีพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะผู้ใดได้มาเที่ยว ຫຼວງພະບາງ ກໍຂໍໃຫ້ມາອຸດໜູນເຮືອແພກີພອນເວີດວາຍ ພວກເຮົາຍິນດີໃຫ້ບໍລິການเต็มที่
โดย ในนี้เนาะ สิได้เห็นภาพบรรยากาศสองฝั่งแม่น้ำโขงเนาะ
แม่น
งาม อันนั้นเป็นเมืองหยัง
เป็นเมืองจอมเพชร
เมืองจอมเพชรบ้านหยัง
โดย บ้านเชียงแมน
เชียงแมน อ้ายเข้าใจถูกอยู่เนาะ ว่าเป็นเมืองจอมเพชร อันนี้จะเป็นเมืองหลวงพระบางเลย
อันนี้เป็นหลวงพระบางเลย
เทิงเมืองเทิงแขวงเลย
แม่น
เนาะ ในครั้งหนึ่งเนี่ย ในการให้บริการเนี่ย จะให้บริการจักชั่วโมง
ประมาณ 2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
โดย
ขอบใจสาวเด้อ
โดย ขอบใจ
ไม่ต้องเขินลูก มา นี่ครับพี่น้องครับ จะเป็นบรรยากาศในการปาร์ตี้อยู่บนเรือ ให้อานีร้องเพลงให้ฟัง
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
ร้องเลย ร้องเลย
ได้บ่ ສະບາຍເລີຍ Welcome to ອຸດົມໄຊ ດິນແດນອຸດົມວິໄລ ພະເຈົ້າສິງຄຳແห่ງນີ້ ພູທາດງາມຕາ ດິນແດນໃບຊາພັນປີ ນ້ຳກັດໄຫຼເຢັນທັງປີ ຜູ້ຄົນມາກມີນ້ຳໃຈ ໂຊກຊະຕານຳພາເຮົາມ
ພົບກັນ ສອງເຮົາເຄີຍຝາກສຳພັນ ໝາຍໝັ້ນເປັນຄູ່ຄຽງກາຍ ອ້າຍເອີ່ຍວາຈາ ວ່າຢາກເປັນເຂີຍເມືອງໄຊ ຄຳນັ້ນຍັງຈຳຝັງໃຈ ເມື່ອອ້າຍຈາກໄປ ບໍ່ຫວນຄືນມາ. ສາວເຜົ່າກຶມມຸ ຄອຍຢູ່ແຫ່ງນີ້ທີ່ເກົ່າ ຍັງຄົງຕັ້ງຕາຄອຍເຈົ້າ ທີ່ນ້ຳກັດຍໍລະປາ ເຫັນໄຊວາລິນໄຫຼເລີຍບໍ່ຫວນຄືນປ່າ ເໝືອນດັ່ງຢາກຢ້ຳເຕືອນວ່າ ຄົນຈາກລາອາດບໍ່ຫວນຄືນ. ນ້ຳກັດຍັງຄົງໄຫຼລິນຈາກປາກ ແຕ່ຄົນທີ່ໃຫ້ສັນຍາ ບໍ່ມີວີ່ແວວຕ່າວຄືນ. ນ້ຳປ່ຽນໃຈປາ ຢ້ານເວລາປ່ຽນຄົນເປັນອື່ນ ຢ່າປ່ອຍໃຫ້ຄອຍກ້ຳກືນ ຮີບຄືນມາທວງສັນຍາ ອຸດົມໄຊຍັງຄົງຄອຍຖ້າ ນ້ຳກັດຍໍລະປາ ຄອຍເຈົ້າກັບຄືນ.
เสียงมันเบา มันเบามากเลย มันไม่สนุก
ได้ปะ
จำแล้ว
จำแล้ว
มันคอย
โอเค
มันคอย
ใช้อยู่
มันได้ยังแต่โอ้ ลำโพงผมดี ปรับบ่เป็นจังซี่
แม่น ปรับอยู่ไหน ปรับเด้อ ปรับได้ปะ
ສາວເຜົ່າກຶມມຸ ຄອຍຢູ່ແຫ່ງນີ້ທີ່ເກົ່າ ຍັງຄົງຕັ້ງຕາຄອຍເຈົ້າ ທີ່ນ້ຳກັດຍໍລະປາ ເຫັນໄຊວາລິນໄຫຼເລີຍບໍ່ຫວນຄືນປ່າ ເໝືອນດັ່ງຢາກຢ້ຳເຕືອນວ່າ ຄົນຈາກລາອາດບໍ່ຫວນຄືນ.
ນ້ຳກາດຍັງຄົງໄຫຼລິນຈາກປ່າ ແຕ່ຄົນที่ให้สัญญา บ่มีวี่แววต่าวคืน น้ำเปลี่ยนใจปลา ย้านเวลาเปลี่ยนคนเป็นอื่น อย่าปล่อยให้คอยก้ำกลืน ฮีบคืนมาทวงสัญญา อุดมไซยังคงคอยท่า น้ำกาดโยละปา คอยเจ้ากับคืน
โอเค ตบมือ
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ
เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ
ມາຟ້ອນແມ່.
เราไปเนาะ โอ้เหรอ
ໄປ.
เมื่อได้ฟังเสียงเพลงแว่ววาวของบ่าวบ้านไกล เป็นแท้บ่ว่าอ้ายหลงใหล หลงฮักเบิดใจเพียงสาวบ้านเกิน บ่เหมือนคำเว้า เมื่อพบกันเห็นอ้ายทำเมิน ยากแท้น้อหลงฮักสู่เพิ่น ผู้สาวบ้านเกินลุ่มหลงล่อลวง บ่าวบ้านเดียวกัน มาเย้ยหยามจนน้องอับอาย ว่ามัวเมาฮักบ่าวบ้านไกล บ่สนใจคนคอยเฝ้าห่วง สมดังวาจา บ่าวบ้านนาเขาฝากมาทวง สาวบ้านเกินก็เป็นบ้าบ่วง ย้อนถูกคำลวงของบ่าวบ้านไกล น้องยังคอยอ้ายอยู่ทุกวัน บ่เคยหลงลืมคำมั่น ย้านแต่อ้ายนั้นละที่เปลี่ยนใจ ค่าดองบ่แพง ให้ฮีบมาขอแต่งไวๆ หากย้านน้องเป็นของคนใหม่ ฮีบตัดสินใจฟ้าวไปสู่ขอ ถ้าอยากเป็นเขยสาวบ้านเกินดินแดนบ่อเกลือ นัดพบกันที่บุญช่วงเฮือ เชิญอ้ายเมือน้องจะเฝ้ารอ เตรียมติ ยมใจ บอกผู้ใหญ่ของอ้ายไปขอ น้องจะคอยมุ่งหวังตั้งต่อ อ้ายไปสู่ขอเป็นเขยบ้านเกิด
น้องอยู่บ้านใด อ๋อ มานำอ้ายเพิ่นเนาะ อยู่บ้านภูเหล็กเจริญ
น้องยังคอยอ้ายอยู่ทุกวัน บ่เคยหลงลืมคำมั่น ย้านแต่อ้ายนั้นละติเปลี่ยนใจ ค่าดองบ่แพง ให้ฮีบมาขอแต่งไวๆ หากย้านน้องเป็นของคนใหม่ ฮีบตัดสินใจฟ้าวไปสู่ขอ ถ้าอยากเป็นเขยสาวบ้านเกินดินแดนบ่อเกลือ มาพบกันที่บุญช่วงเฮือ สะในเมื่อน้องจะเฝ้ารอ เตรียมจิตเตรียมใจ บอกผู้ใหญ่ของอ้ายไปขอ น้องจะคอยมุ่งหวังตั้งต่อ อ้ายไปสู่ขอเป็นเขยบ้านเกิด ขอบใจ.